สวัสดีครับพี่น้อง มาอัปเดตหน้างานครับพี่น้องครับ หมู่บ้านลลิลพร็อพเพอร์ตี้ ลูกค้าเพิ่นว่าสิเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งช่างพร้อมครับผม บรรยากาศครับผม บรรยากาศในหมู่บ้าน โอ้ เย็นสบายครับ ลุงยายลาวนั่งเล่นครับ เย็นดีคือหยังนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งข้างในตัวบ้านพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับผม นี่ครับผม หลังมุมครับ เบิ่งถนนครับ หลังมุม หลังมุมครับพี่น้อง ว้า ล้างทำความสะอาดครับผม
ต้องถามเจ้าของ เจ้าของใหม่ ไม่ใช่หนู หนูซื้อมาขายไป
จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ ฮะ ตาม จักเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ยาแนวกวดอยู่ 90 เปอร์เซ็นต์เนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมาเก็บหมดเลยครับ
อ๋อ เอา เข้ามาเบิ่งเจ้าของบ้าน เอาย่างเข้าไปเบิ่ง มันหกๆ แหน่จักหน่อยอยู่ นี่ครับ เจ้าของบ้านเพิ่น เข้าไปเบิ่งข้างในก่อน แต่ว่านี่หกๆ แหน่จักหน่อยล่ะ <laughs> มันบ่ทันได้แล้ว นี่ครับ แจ่มแจ่ม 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 แจ่มแจ่มครับพี่น้อง บ่ไกลเด้ล่ะแม่นบ่ บ่ไกล บ่ไกล นี่แหละครับ นี่ พาเพิ่นมาเบิ่ง หลังมุม หมู่บ้านลลิลพร็อพเพอร์ตี้ พุ้นช่างใหญ่ข่อย ยืนเก๊กมาดลอยพุ้น นี่ครับ หลังมุมครับ เนี่ย เพิ่น ให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งบ้านครับ โอเคครับพี่น้อง นี่แหละครับ บ้านที่เฮ็ดรีโนเวทขายนะครับ สภาพบ้านหลังนี้มีคนจับจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมู่บ้านลลิลพร็อพเพอร์ตี้นะครับ อยู่เขตวังตะผินนะครับ ใกล้นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด สยามอีสเทิร์นอมตะซิตี้ ลูกค้าคนนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เพิ่นอยากได้ก็เลยเอาให้เพิ่นไปเลยนะครับผม พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากได้บ้านมือสองนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ บ่ว่าจะเป็นเขตบ่อวินนะครับ มาบยางพร สะพาน 4 นะครับ หรือว่าจะเป็น ปลวกแดงนะครับ วังตาผิน ใกล้นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ สยามอีสเทิร์น อมตะซิตี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่เฮ็ดงานอยู่ในแถวๆนิคมนี่นะครับ อยากได้บ้านมือสอง อยากมีเงินเหลือนะครับ 2-3 แสนนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับ อยากปิดหนี้นะครับ ปิดหนี้รวมหนี้เป็นก้อนเดียวแล้วก็ส่งบ้านนะครับ ปิดหนี้รถยนต์รถมอไซค์นะครับ เฮารับปิดนะครับ ผมรับปิดเองนะครับ ผมบ่ได้ผ่านผู้ใดนะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านนะครับ ประมาณนี้ครับ พาลูกค้ามาเบิ่งบ้านพร้อมนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กริ๊งกร๊างเข้ามาหากันได้ครับผม ขอบคุณครับ